ที่นี่จะมากี่ครั้งก็
ฮอนด้าวิงเซ็นเตอร์สวัสดีค่ะ
ฮอนด้าวิงเซ็นเตอร์สวัสดีค่ะ
ได้ใจเลยล่ะ
ว้าว ฮอนด้า Wave สุดยอดประหยัดตัวจริง กับความสุขที่ทุกคนต้องบอกว่าใช่ จัดไปกับโปรโมชั่นสุดล้ำเกินใคร ฟรีเงินดาวน์ใช่แล้วครับ ฟรีเงินดาวน์พร้อมรับของแถมเก๋ๆเลิศๆแบบไม่อั้น จะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็ฟรีตลอด 3 ปีเลยนะครับ ราคาสบายกระเป๋า คุณภาพสบายใจแบบเนี้ยไม่ซื้อไม่ได้แล้ว ประหยัดสุดคุ้มแบบเนี้ยต้องที่กรีนวิงทุกสาขาเท่านั้น ต้องที่กรีนวิงเท่านั้น อย่าลืมวันที่ 14-20 มีนาคมนี้ พบกับรถรุ่นใหม่แห่งปี 2013 ได้ที่บูธกรีนวิงเซ็นทรัลพลาซาเชียงราย ชั้น 2 โซนอีเซ็นเตอร์ แล้วพบกันนะครับ ซื้อรถจักรยานยนต์ฮอนด้าที่กรีนวิงตรวจเช็ครถฟรีตลอดอายุการใช้งาน